สวัสดีจ้า ลูกๆที่น่ารักของป้าแว่น วันนี้ป้ามีเรื่องโหงวเฮ้งการเงินมาฝากนะจ๊ะ โดยเฉพาะคิ้ว ที่เขาว่ากันว่า ถ้าดี เงินก็จะไหลมาเทมา ใครอยากรู้ว่าคิ้วแบบไหนที่เรียกเงินเก่ง ฟังให้จบนะ
คิ้วของคนเราเปรียบเสมือนหลังคาแห่งดวงตา ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ แต่คิ้วเนี่ยเป็นเหมือนปราการที่คอยปกป้อง และบอกเรื่องราวชีวิตของเราได้เยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องเงินทอง ถ้าคิ้วได้รูป ได้ตำแหน่ง เงินจะเข้าแบบไม่ขาดสาย แต่ถ้าคิ้วมีปัญหา เงินก็อาจจะรั่วไหล
ลูกๆ คนไหนที่มีคิ้วหนา เส้นขนเรียงตัวสวย ปลายคิ้วไม่ตก นี่คือโหงวเฮ้งของคนขยัน หาเงินเก่ง และมีโชคจากการทำงานหนัก เงินที่ได้จะมั่นคง ไม่หวือหวา แต่เก็บอยู่ ไม่หายไปง่ายๆ
ถ้าคิ้วโก่งนิด ๆ เหมือนคันศร อันนี้บอกเลยว่าเป็นโหงวเฮ้งของนักลงทุน มีหัวคิดด้านการวางแผน กล้าลองอะไรใหม่ ๆ และมักได้เงินจากการลงทุนหรือการต่อยอดธุรกิจ บ้าขอแนะนำว่า ถ้ามีคิ้วแบบนี้ อย่ากลัวลงทุน แต่ให้เลือกสิ่งที่ศึกษาแล้วเท่านั้นนะ
คิ้วที่ขนเรียงตัวเป็นระเบียบ เส้นไม่ชี้ฟู และมีช่องว่างระหว่างคิ้วกับตาที่พอดี มักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาคนอื่น เจรจาเก่ง ค้าขายคล่อง ลูกค้าเอ็นดู เลยมีเงินเข้าไม่ขาดมือ
บางคนคิ้วไม่ได้หนามาก แต่ได้รูปชัดและโครงสวย อันนี้มักจะเป็นคนที่ใช้เสน่ห์และความสามารถพิเศษหาเงิน เช่นงานด้านศิลปะ ครีเอทีฟ คอนเทนต์ หรืออะไรที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์
ไม่ว่าคิ้วของลูกๆจะเป็นแบบไหน สิ่งสำคัญคือการดูแลให้คิ้วสะอาด ได้รูป ไม่รุงรัง พระโหงวเฮ้งที่ดี ก็ต้องเริ่มจากการดูแลตัวเอง และอย่าลืมเสริมดวง ด้วยการทำบุญเกี่ยวกับการให้ความรู้ หรือสนับสนุนการศึกษา เงินทองจะไหลเข้ามาไม่ขาดสาย
วันนี้ป้าฝากเรื่องโหงวเฮ้งคิ้วเรียกเงินไว้เท่านี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง รวยเฮง by ป้าแว่น แล้วเจอกันในคลิปหน้า ป้าจะมีเคล็ดลับโหงวเฮ้งอื่นๆ มาเล่าให้ฟังอีกจ้า